พาสองซุปตาฟันน้ำนมตัวน้อยที่ถูกคุณพ่อคุณแม่จับแต่งตัวแบบจัดเต็ม จนแฟนคลับต่างยกให้เป็นแฟชั่นนิสต้าตัวน้อย จะมีใครบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่ ห้า ได้แก่น้องยูจินลูกสาวคนเก่งของแม่เจนนี่และป๊าป๊ายิว ที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว ทางด้านแม่เจนนี่ก็เริ่มสนุกที่ได้จับลูกสาวตัวน้อยแต่งตัวแบบจัดเต็มทุกเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นวันลอยกระทงฮาโลวีนคริสต์มาสบอกเลยว่าแต่ละชุดนั้นน่ารักจนใจเจ็บ อีกทั้งไม่นานมานี้ป๊าป๊ายิวและมามีเจนนี่ก็ได้ยกครอบครัวไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อพักผ่อนจากการทำงานหนัก งานนี้มามีเจนนี่ก็ได้เตรียมชุดแฟชั่นหน้าหนาวให้น้องยูจินได้ใส่เล่นหิมะอีกด้วยแถมยังลงภาพให้พี่ๆได้ตามกดไลค์มากมาย เรียกได้ว่า kawaii girl สุดๆ มาต่อกันที่อันดับ สี่ นั่นก็คือเจ้าแฝดชายหญิงตัวน้อยอย่างน้องมีก้าน้องมีย่าลูกๆของแม่มากกี้และสีและป๊าป๊าป๊อกไมเซ็ตบอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นเป็นสายแฟชั่นเก๋ชิคมีสไตล์ขนาดนี้ ทางด้านลูกๆก็ต้องเป๊ะไม่แพ้กัน อีกทั้งยังเป็นฝาแฝดชายหญิงด้านคุณแม่มากกี้และคุณพ่อป๊อก ก็ยิ่งจับลูกๆแต่งตัวได้สนุกมากขึ้นอีกด้วย และเมื่อครอบครัวนี้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ บอกเลยว่าจัดเต็มกันทั้งครอบครัวแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยละค่ะ ส่วนอันดับที่ สาม ก็คือน้องไซลาสลูกชายสุดที่รักของมามิดิวอริสรา ที่ตอนนี้กลายมาเป็นพี่ชายคนโตแล้ว เมื่อคุณแม่เพิ่งคลอดน้องสาวอย่างน้องซาฮาราไปหมาดๆบอกเลยว่าสไตล์การแต่งตัวของน้องไซลาสนั้นดูเรียบๆเก๋ๆ แต่ก็ดูหล่อเป๊ะยิ่งกว่าใคร บางครั้งก็มี prop อย่างแว่นตามาเพิ่มความเท่อีกด้วย อีกทั้งเมื่อถึงเทศกาลต่างๆมามีดิวก็ไม่พลาด จับลูกชายแต่งตัวตามธีมตลอดมาตั้งแต่ตัวยังจิ๋วๆเลย แถมล่าสุดเทศกาลคริสต์มาสที่ผ่านมา คุณแม่ก็ได้จับน้องไซลาสแต่งตัวถ่ายภาพแฟชั่นคู่กับน้องสาวอีกด้วย บอกเลยว่ายอดไลค์กระหน่ำมาก มากันที่อันดับที่ สอง ยังคงเป็นเด็กฝาแฝดชายหญิงอีกแล้ว ซึ่งก็ไม่พ้นน้องบีน่าและน้องบรูคลิน ลูกๆของแม่นานาไรบีน่าและคุณพ่อแรปเปอร์ชื่อดังอย่างพ่อเวไทเทเนียม ที่บอกเลยว่าคุณพ่อคุณแม่นั้นก็เท่ขั้นสุดแล้ว ทางด้านลูกๆก็มีสไตล์การแต่งตัวที่ดู swag ไม่เหมือนใครอีกด้วย แถมพ่อเวและแม่นานาก็ได้เปิดแบรนด์เสื้อผ้าที่ชื่อว่าเด็กเท ซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากการที่เห็นเด็กๆทั้งสองคนชอบวาดรูป จนกลายมาเป็น detail เสื้อผ้าสุดเก๋ ซึ่งทางน้องบีน่าและน้องบรูคลิน ก็ได้สวมชุดขึ้นเดินแบบในงานเด็กเท่ Kids Day Fashion Show เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาอีกด้วย และอันดับที่หนึ่งจะเป็นใครได้ถ้าไม่ใช่น้องแอบิเกลหรือเจ๊เกล ลูกสาวตัวแสบของแม่ชมพู่อารยา ที่เป็นแฟชั่น iconic อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่ง ดี เอ็น เอ นี้ก็สานต่อมาให้น้องแอบิเกลแบบเต็มๆ ซึ่งทางด้านแม่ชมของเราก็ได้จับน้องแอบิเกลแต่งตัวแบบจัดเต็มไม่มีแผ่วกันเลยสักวันไม่ว่าจะเป็นลุคไหนน้องแอบิเกลก็เอาอยู่ อีกทั้งช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมา เจ๊เกลก็ได้ขึ้นแท่นเป็นนางแบบตัวจิ๋วถ่ายแฟชั่นเสื้อผ้าอีกด้วย บอกเลยว่าท่า pose แต่ละท่านั้นบิดซ้ายบิดขวาแบบจึ้งๆตามสไตล์ตัวลูกสุดๆ inner มาเต็มแบบแทบไม่ต้องบีบกันเลยเลยค่ะ